คนที่กินไปสองกล่องเนี่ยผิวชื้นขึ้นจริงๆไม่ใช่สองกล่องบางคนบอกกล่องเดียวผิวเริ่มชื้นขึ้น
อาใช่ ใช่กล่องเดียวเห็นผลค่ะ
ทาแป้งเนี่ยแป้งจะเริ่มติดหน้า
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
บางคนทาแป้งแป้งหลุดเอาบ่ายมาโปะกันอีกแล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยนะถ้ากินเรดมอสเข้าไปเนี่ยผิวจะเริ่มเรียบเนียน
ค่ะ
อื
อืม
นะครับสิ่งที่เห็นได้มาสมองปลอดโปร่งขึ้น
ม
อาใช่
ใช่
นะครับ
ค่ะใช่
ใช่ตัวนี้ตัวนี้ยอมรับเลย
คนคนที่หัวใจขาดเลือดปกติแล้วถ้าไปพบคุณหมอตามคลินิกทุกเดือนฮะ
จริงค่ะ อืม
ยกยามาเป็นเป็นหอบเลย
โอ้โฮ
นะฮะพอรักษาหัวใจขาดเลือดเสร็จปั๊บเดี๋ยวได้ตามมาด้วย
อืม
อาใช่
โรคไตกินยาเยอะๆมันเกิดการสะสมเหมือนกันนะครับดังนั้นคนจึงหันหาเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้ามาช่วย
โอ้โฮ ค่ะ
หลายงานวิจัยอาจจะบอกว่าเสริมอาหารไม่ได้มีส่วนอะไรช่วยเอาช่วยแค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินให้มันเพียงพอก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่
นะฮะยังอยากให้คนที่เริ่มจะคิดว่าเรดมอสเป็นทางเลือกเป็นทางออก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อสุขภาพ
อืม
นะครับดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวาน
อืม
โรคหัวใจหัวใจขาดเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองใช้ควบคู่กับการรักษาของแพทย์อย่าไปหยุดยา
อ
พอไปืตรวจซ้ำทุก
ม
อืม
เดือนเนี่ยพอเริ่มระดับการเต้นของหัวใจดีขึ้นระดับการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นคุณหมอท่านจะหยุดยาเอง
ค่ะ อื
นะฮะอย่างเคสที่เคยเจอคุณหมอก็สั่งให้หยุดยา
ม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีอาการแน่นหน้าอกเมื่อไหร่ค่อยไปพบแพทย์
ค่ะ อา
ท่านจะสั่งมาอย่างนี้เลยเราก็ต้องคอยดูแลท่านด้วยถ้าคนที่มีปัญหานะฮะ
ค่ะ
แล้วผลที่ได้ตามมาสำหรับคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็แล้วแต่ที่ต้องการเรื่องของความสวยความงามได้ด้วยฮะ
ค่ะ อืม โอ้โฮคือตามมา
ส่วนมาก
อืม
ครบสูตร
เออ ทำไมบอกว่ากินเรดมอสแล้วเอาผิวก็สวยหน้าก็ใสกระเรียบเนียนฝ้าลอยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบางทีนั่งถูๆไปเอาฝ้าหลุด
อ้อ
อ่าถ้าฝ้าแดดหลุดเลย
อืม
บางคนบอกว่าตากแดดผิวไม่แสบ
ค่ะ
มันกันแดดได้หรือไง
อืม
มันกันได้ฮะ
ใช่ ใช่
อืม
ปกติคนเรามันจะมีรังสี ยู วี เอ กับ ยู วี บี
ค่ะ
อ่าไอตัวเนี่ยมันตัวร้ายเลย
ค่ะ
ทำให้เหี่ยวทำให้แก่นี่เลย
อืม
เรดมอสอย่างที่เคยนำเรียนครับพันธุ์เรดมอสที่เราได้มาได้มาจากมอสแดง
ค่ะ
นะฮะไอ้เจ้ามอสแดงเนี่ยคือมันคุณสมบัติเวลามันโดนแดดมันจะหลั่งสารสีแดงมาที่ใบ
อืม อืม
นะฮะดังนั้นกินไปแล้วแล้วแล้วไอ้ที่การแทรกซึมของมันเนี่ยมันแทรกซึมได้ดีมากครับเข้าผ่าน
ค่ะ อืม
อืม
ตามผนังเส้นเลือดหลอดเลือดไปทุกอณูของร่างกาย
ค่ะ
กินไปสักครู่ไม่นาน
อืม
นะฮะสัก สี่ถึงห้า กล่องเท่านั้นแหละ
อืม
ผิวเนี่ยนะฮะถ้าคนขาว
ผิวจะเปลี่ยน
ผิวเปลี่ยนเลย
ใช่
ชมพู อันนี้ confirm ใครขาว
ใช่ใช่
ได้แล้วใช่ไหมฮะ
อย่างพี่ชมพู ชมพูเลยค่ะ
ใช่
อ่า
ล้างหน้าออกมานี่แก้มอมชมพู เกิดมานี่ไม่เคยมีเลือดฝาด
มันจะเป็นอ่
ไม่เคย
ไม่เคย
า
ชมพูไม่เคยค่ะ
เลยใช่ไหมฮะ นะฮะเลือดจะเริ่มดีขึ้น
ตอนนี้คือชมพูเลย
ผิวจะเป็นเรื่อๆสีออก
ใช่ค่ะเป็น
ครับ
สีชมพู
ระเรื่อ
ตากแดดจะไม่แสบผิว
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ผมขอแนะนำถ้าคนที่รักความสวยความงามนะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะออกแดดผมอยากให้ทากันแดดช่วยด้วย
อ
อย่าไป
อืมื
อย่าอย่าคิดว่าโอ้เรากินเรดมอสแล้วเดี๋ยวมันจะดำ
ม อา
อ่า
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าช่วยให้สวยมากขึ้นไง
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็มีอะไรก็ทาครีมทาลงไปมันจะได้ผลนะบางทีมีเซรั่มเซรั่มอะไร
ค่ะ
ป้องกันไว้เถอะ
ทามันจะได้ผล
อะไร
อืม
ป้องกันไว้เถอะ
ก็แล้วแต่
อื
นะฮะแต่สิ่งที่แน่ๆคือ
อ่าใช่
ม
มันได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับมันได้ด้วย
ค่ะ ก็คือยิ่งช่วยเสริมการทำงานให้มันดีขึ้นเข้าไปอีก
ใช่ ครับ
อืม
ค่ะ